โอ้ยพี่น้องข่อยพ้อหน่วยนี่หน่วยนี่หน่วยนี่พี่น้อง หน่วยนี่พี่น้องอ้นต้นเลยพี่น้องจ้าเจ้าเห็นบ่นี่ ป๊าดงามหลายงามหลาย สวัสดีค่ะมื้อนี้ พามาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่เพชรบูรณ์ค่ะ พี่น้องค่ะมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง ไร่สตรอเบอรี่เพชรบูรณ์นะคะเด้อ สมรพาเพลินสมซื้อว่าจ้าไปทั่ว ไปทั่วทีบจ้ะ ไปเก็บสตรอเบอรี่กันเลยกระแป้งได้แล้วจ้า ไร่สตรอเบอรี่ที่เพชรบูรณ์ไป อาศัยนางนู้นเนี่ยเบิ่งนู้นป๊าดหน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆจ้ะหน่วยใหญ่ๆไปค่ะพี่น้องเข้าไปเบิ่งกันพี่น้องอยากนำเสนอดอกไม้ค่ะดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้ขายอยู่ข้างทางเลยค่ะเด้อ เพิ่นปลูกไว้ให้ถ่ายรูปเด้อค่ะ ใครอยากไปถ่ายก็ลงไปถ่าย ด้านหน้าก็มีค่ะ ตอนนี้ มันเพิ่งจะ7 โมงกว่าๆจ้ะ บ่มีลูกค้าบ่มีแขกมาจ้ะ เดี๋ยวสายๆอาจสิมีมาหลาย พี่น้องค่ะมาหาเบิ่งสตรอเบอรี่นำกันค่ะ มานำกันกับน้องสาว ไปค่ะไปค่ะเข้าไปเก็บสตรอเบอรี่กัน พี่น้องเห็นหน่วยไปค่ะเห็นหน่วยไป เห็นหน่วยสตรอเบอรี่บ่ค่ะ ป๊าดพี่น้องค่ะสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ ข่อยบ่ทันเอาเด้พี่น้องข่อยสิต้องไปหาเอาอันหน่วยใหญ่ๆซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปค่ะไป คันพ้อเราบอกกันเด้อค่ะเด้อ ป๊าดพี่น้องค่ะข่อยได้แล้ว พี่น้องค่ะข่อยได้แล้วข่อยได้แล้วพี่น้องเจ้าเห็นบ่ นี่เพิ่นว่าเดะเอาเลยใช้มือเดะเอาเลยเพิ่นว่าเด้นี่ ข่อยก็สิใช้มือเดะเด้อพี่น้องค่ะ ใช้มือเดะเอาเลยค่ะ หาเอาหน่วยใหญ่ๆค่ะหาเอาหน่วยใหญ่ๆ พี่น้องค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วสตรอเบอรี่ ลูกใหญ่ๆ เก็บเอาค่ะเก็บเอาเก็บเอา เอาสตรอเบอรี่ ไปค่ะพ่อไปค่ะพี่น้องค่ะพ่อไปพ่อไป หน่วยนี้ก็ใหญ่เลยค่ะแต่ว่าบ่ทันได้แดงปานใดเราบ่เอาเนาะค่ะเนาะ ว้าวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้ว พี่น้องค่ะพอแล้วใส่มือเดะเลยเพิ่นว่า เห็นหน่วยหนึ่งอยู่นี่แหละ มองไหนเนาะพี่น้องเอ้ย ก็บ่ทันสุกดีปานใดเด้อค่ะเด้อ โอ้ยสะอ่อนพี่น้องสะอ่อนสะอ่อน ไปค่ะไปค่ะไปหาสตรอเบอรี่กัน พอบ่พี่น้องพอบ่สตรอเบอรี่พุ่น น้องกำลังย่างเก็บ ไปเฮากับไปทางนี้ เบิ่งค่ะเบิ่ง กำลังงามเด้สตรอเบอรี่กำลังงาม พี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่ ได้แล้วไปค่ะไปเข้าไปล็อกไหม พี่น้องค่ะเบิ่งวิวด้านหลังค่ะ เบิ่งวิวด้านหลังเด้อจ้าเด้อ งามงามบรรยากาศวิวเป็นภูเขาจ้า เพชรบูรณ์จ้าเพชรบูรณ์ ที่ไร่สตรอเบอรี่เพชรบูรณ์จ้ะ เดี๋ยวเขาไปเก็บสตรอเบอรี่ต่อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ เห็นหลายก็เลือกเนาะพี่น้องเนาะ เห็นหลายก็อยากเลือกจักหน่อยจ้ะ พี่น้องคะ หน่วยสตรอเบอรี่ค่ะ หน่วยสตรอเบอรี่ ยากหลายค่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เห็นแล้วสะอ่อนจ้ะ เห็นแล้วก็สะอ่อน ได้ ฮะ
บอกว่าแม่ไปข้าม ก็เลยบอกว่าเฮาก็ย่างเบิ่งแหน่
อืม มันสวยอยู่นะ
ก็ใช้เป็นไฟครับ
ไปเลยครับหมีภูไปเลยครับ
น้อยอยู่มันรถไป
เดี๋ยวกลิ้งนะเดี๋ยวกลิ้งนะ
เออแค่นั้นแหละนั่นแดงๆ
ตอนเขาออกไปมันก็นั่นเด้บัดเฮาอันเขา ต้องได้เข้ามาอีกรอบออกไปแล้วก็ได้เข้ามาอีกรอบค่ะพี่น้องสตรอเบอรี่ นี่ค่ะหน่วยใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆค่ะหน่วยใหญ่ๆค่ะ เด็ดค่ะเด็ด บ่พลาดค่ะบ่พลาด
นั่นน่ะยายเนี่ย
ไป ล็อกไผล็อกมันเด้อหามาตัวของกันนะเนี่ย ล็อกไผล็อกมัน <laughs> ต้องบอกกันไว้ค่ะต้องบอกกันไว้ล็อกไผล็อกมันเด้อห้ามข้ามห้ามข้ามเพิ่นว่าให้ข้ามร่องเด้ว่าดิ <laughs>
ตามแล้วเนี่ย
ข้ามบ่ได้เด้เสียมารยาทเด้ <laughs> พี่น้อง
ไม่ใช่แกนบอกไงเนี่ย
มีการบอกกันเด้ข้ามบ่ได้เด้มันเสียมารยาทเก็บสตรอเบอรี่เพิ่นว่าให้ข้ามเด้ต้องแม่นอีหลีเด้ ต้องไปให้ของไผของมันเด้อพี่น้องเด้อ
น้องมาฟังนั่นเลยลูก
สตรอเบอรี่
นั่นน่ะแม่นเบิ่นนั่นน่ะโอ้ย
งามหลายค่ะงามหลาย
แม่นเป็นพ่อใจอีกยายในเด้อแบบนี้
งามหลายงามหลายสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ยังบ่ทันรู้ราคาเด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นเอาโลละเท่าใดค่ะแต่ว่าตอนนี้เก็บกันแล้ว
เก็บอย่างเดียว
เก็บอย่างเดียวค่ะ งามหลายค่ะงามหลาย สากสะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องข่อยพ้อหน่วยนี่หน่วยนี่หน่วยนี่พี่น้อง
นี่น่ะแกนใหญ่นี่นะ
หน่วยนี่พี่น้องอ้นต้นเลยพี่น้องจ้าเจ้าเห็นบ่นี่ ป๊าดงามหลายงามหลาย พี่น้องค่ะพี่น้อง
เอาละ
มาค่ะมาหน่วยนี่หน่วยนี่โอ้ยกล้องข่อยก็สิสั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ข่อยตื่นเต้นข่อยพ้อบอกอันนี้หลาย งามค่ะงาม หน่วยนี้บ่ทันสุกข่อยบ่เอาข่อยเอาหน่วยนี้ แม่มันงามคักงามแน่เด้ เฮ้ย เบิ่งพี่น้องอยู่หม้องหันก็มีเด้เห็นบ่จ้าเห็นบ่ พี่น้องค่ะกล้องก็สิสั่นๆเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าข่อยย่างไวค่ะข่อยย่างไวข่อยฟ้าว ข่อยสิได้ไปหลายหม้องอยู่มื้อนี้ข่อยพ้อไร่สตรอเบอรี่ค่ะข่อยก็เลยเก็บ พี่น้องค่ะงามงาม แดงจึ่งครึ่งอยู่โอ้ยล็อกนั่นแหมจ้าล็อกนั่นแหม หมู่เจ้าเห็นบ่ นั่นน่ะล็อกนั่นน่ะจ้าเห็นบ่ ไร่สตรอเบอรี่
ไม่เขาก็ป้าหมอนบอก
โอ้ได้ไหมครับได้ไหม ป้าก็ได้ไปเดินไปเดินไป เดินไปเดินไปหลานมาเบิง หลานมาเบิงกะคุจ้าว่าป้าได้บ่ว่าซั่น นี่ข่อยก็เอาข่อยงามข่อยงามค่ะข่อยงาม โอ้ยมีตัวน้อยงามๆมีตัวน้อยงามๆค่ะมีตัวน้อยงามๆ ไป กินสตรอเบอรี่แล้วค่ะเด้อ พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้วค่ะพ่ออีกแล้ว ไร่สตรอเบอรี่ อุ้ยงามหลายงามหลาย งามหลายค่ะงามหลาย ผู้น้องพอแล้ว งามค่ะงาม โอ้ยแดงจึงครึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง พี่น้องคะแดงจึงครึ่งอยู่ นี่พี่น้องพี่น้องค่ะแดงจึงครึ่งอยู่ค่ะเก็บค่ะเก็บ นั่งลงต่ำๆบ่ได้เด้จ้ะตอนนี้มันจืดอยู่มันเศร้านะ มันยังเศร้าอยู่มันจืด
ยายจะได้หลายปานใดแล้ว
ได้หลายเติบน้องถามว่าได้หลายปานใดแล้ว
พ่อละสิมันบ่แม่นนี่เด้ เฮาก็ได้ซื้อเมียบ้านอีกเทื่อนี้
ไปะ นี่ล่ะเบิดร่องนี่ก็สิเศร้าน้องว่าพอแล้วพอแล้ว
กลับมาค่อยมาใหม่อีกก็ได้ตัว
ไปสะออนจ้ะสะออน งามหลายแดงจึงครึ่ง ตอนนี้มันก็จืดๆจักหน่อยจ้ะน้ำหมอกมันลง เดี๋ยวแวะล็อกนี่จักหน่อยกัน ป๊าดงามหลายพี่น้องเลย สองหน่วยนี่นะข่อยจ้องมันตะโดนแล้วเอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง ป๊าดงาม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  โอ้ยเก็บหลายกับปวดแอวจ้ะพี่น้องมันเพียงหัวเข่านี่ล่ะ ไร่สตรอเบอรี่พุ่นนะพี่น้อง ย่างแค่พูดละ3ล็อก3ล็อกก็ว่าหลายแล้วพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งดอกดาวเรืองจ้ะ เอาซ้ำนี่ล่ะจ้ะบ่เอาหลาย ไปค่ะไปค่ะไปเบิ่งดอกดาวเรืองกัน ดอกดาวเรืองดอกไม้ เบิ่งพี่น้องเห็นบ่งามบ่นี่
ไป เดี๋ยวเอาไปปลูกไป
ไปค่ะไปค่ะพาชมดอกไม้ค่ะดอกไม้ ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้สวยงามจ้ะ ข้างเทิงนี่เป็นไร่สตรอเบอรี่แล้วจ้ะเด้อ ไร่สตรอเบอรี่ เดี๋ยวให้เบิ่งดอกไม้ใกล้ๆจ้ะพี่น้อง ดอกไม้ที่อยู่ไร่สตรอเบอรี่ สวยงามบ่ค่ะพี่น้อง ที่ไร่สตรอเบอรี่เพชรบูรณ์จ้ะ สตรอเบอรี่ น้ำหมอกลงอยู่จ้ะ สตรอเบอรี่เพิ่นก็หลายอยู่เด้ช่วงนี้สตรอเบอรี่หลายเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พาเขามาอยู่จากมือหรอ
เอากินแม่กินได้สตรอเบอรี่มาฝากแม่จ้ะ
มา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 กินตะโรบุรีกินแบบใดหนอนี่หนอ
ที่ไปเก็บมาละ
ไปทำน้ำหวานน้ำหวานบ่มาวะ
เอาลองกินเบิ้งอีแม่ลองกินเบิ้ง
เอายังว่าพาเราทั่วเดินพาแวะหอดน้ำหวาน
น้ำหวานคือบ่มา
มันบ่ได้ปอกเปลือกได้แม่จับขวนมันแล้วกัดปวบโลด
ยายบ่มาก็เลยบ่มา
กินแบบใดล่ะ
เป็นสาวแล้วยังบ่อยากมาอยู่นี่
ฮะ
ยายบ่มาให้สิให้
ลามากินบักตอละลีเฮาแล้ว
มากินบักตอลอรี่เร็วๆ
กินตลอดลอรี่เป็นหมู่ยายเนี่ย
ผู้มากินตอลอรี่เป็นเพื่อนยายหน่อย มาตอลอรี่พะนะคุณมาสตอลอรี่ยายว่าสตอลอรี่
ยายก็ มากินตอละลีน้ำยายเลย
อันว่าไอ้จอนตายบ่มีหมู่บ่เพิ่นก็มาเอิ้นไปเป็นหมู่ยามมื้อคืน
เป็นไงแม่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
ฮะ
โล500 เองแม่
อยู่ในรถอยู่แล้ว
โอ้
อยู่ในรถ
โอ้ปะนะโล500โอ้ปะนะอีหลี
เจ้าก็เบิ่งหน่วยมันแหน่
อยู่บ้านเฮาก็มีได้ล่ะสวนมัน
โลละ500อีแม่ของอันเพชรบูรณ์
เอา
แซ่บบ่
ซื้อมาแตะไก่
อุ้ยเก็บกับมือ
อุ้ย
อีหลี
ถือว่าได้ดีสนุก
แซ่บกินอีก
พอแล้ว
มันเอาเป็นอีหยังแน่บักสตอรี่เจ้านี่
แต่ยังว่ากูกินเขาแล้ว
<laughs> ซื้อไปเก็บบักสตอรี่มาฝากเล่าแล้วเอิ้นสตอรี่เอาภูกินสิภู ไม่กินว่าซั่นว่า แซ่บอยู่แม่นบ่ พอตะหูมา
กินไปกี่ลูกนะ
500เศร้าเลยติ
กินไปหกลูกแล้ว
เดี๋ยวกินสตอรี่ก่อน มาพี่น้องบัดนี้ถึงคิวซิมสตอรี่แล้วอีแม่เอิ้นสตอรี่จ้ะมาแซ่บๆน้ำกัน
เดี๋ยวสิมา
สตอรี่คำใหญ่ๆ แซ่บจ้ะพี่น้องเก็บไม่แซ่บหลาย พี่น้องเอ้ย
ได้มาสามถาดแล้วมันข่อยกินทั้งรถน้ำ
โลละ500จ้าไปเก็บเอามา โลละ500แซ่บ
อืม
โลละ500เลย
มีหอดข้าวหลามอีก
ยังไม่กล้ากิน
มีหอดข้าวหลามได้กินบ่ข้าวหลาม
ไปนอนเล่นข้างบ้านมันฮ้อนยังวะ
มันก็ยังว่าอิ่มแล้ว
ผู้
อีแม่ว่าจังไดกล้ากินเนาะ
เฉพาะคาราไม่กินอิ่มแล้ว
ผู้คือกินคักแต่ผู้ ว่าแต่ของเก็บมาเลย
เอากินแม่
ไม่ว่าบ่ได้หรอกเก็บกิน
ตีเอ้ย
เก็บได้ก็ทิ่มใส่
เนี่ยเขา